ครับผมก็สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มายุ่งอยู่ในช่องบ่าววินคนหมานนะครับผม วันนี้ก็สิพาพี่น้องมายามตะข่ายยามมองนะครับ ยามด่าง18 เซนกับ9 เซนนะครับเป็นด่างสองหน้า จะมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันว่าจะมีจักตัวนะครับจะมีแต้มบอนะครับผม โอเคครับผม มาแล้วพี่น้อง ปลายังดิ้นอยู่ครับ มีโตดิ้นครับมีโตดิ้น โตดิ้นพี่น้อง โอ้ ปลาเพี้ยนไงครับ เพี้ยนไงปลาปากไงนะพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว โอ้ บ่ได้ทายบางหันครับพี่น้อง ปลาขบไงพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับมาแล้ว ลงหันบริท้ายครับ เขียวเป็นคมนะครับ ปลาขบนะครับ เป็นไงล่ะ เผาปลาเลยนะ เข่าปลาแล้ว โอ้ ปลาแล้วพี่น้องเลย หินหลุดเหรอ เฮ้ยมันขาดเด้อพี่น้องนี่อาจจะได้สีกเด้อครับนี่ แขวคมขนาดเด้อพี่น้องปลาตัวนี้ ปากเป็นตะย่านนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเลย ตายแล้วนะครับ นี่ครับผม3 โลได้อยู่พี่น้อง มาแล้วครับมาน นี่ครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววินนำด้วยครับ ขอบคุณครับผม